สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกมอัปเดตแล้ว ช่วงประมาณ 7:50 เกมอัปเดตมี 2 ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ทั้ง 2 ตัวเลย มี DJ อัปเกรด กับG-Man 4.0 ผมค่อนข้างชอบ G-Man 4.0 มาก เท่เท่เท่มาก ชั่วโมงแรกผมก็หาตัวมันแบบ diamond เลย คือ DPS ค่อนข้างดีนะ เป็นตัว DPS ที่ผมคิดว่าพอๆกับอัปเกรด Titan TV ได้เลย จะลืมไปแล้วว่าตอนซื้อมาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเอามาให้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูด่าน ใหม่ดีกว่า อ๋อใช่ อัปเดตมันเอาด่านใหม่เข้ามาด้วย เป็น story ด่านที่ 7 ก็ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะ แต่ผมว่าไม่ยากมาก น่าจะพอผ่านกันอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่ง จริงๆมันไม่ยากเลยอะแบบ มันก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะ ผมว่ามันยากตรงถ้าอ๋อใช่ ต้องบอกไว้ก่อน story 7เนี่ย ถ้าเกิดคุณวางตัวที่เป็นแนวเดินไปเดินมา เป็นพวกที่เดินไปเดินมา โอ้โห map คือ map ของคุณจะ lag มาก ไม่ใช่ดิ ตอนที่คุณอยู่อ่ะจะ lag lag แบบ lag มากอ่ะ lag จนเล่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผม showcase ให้ดูสักตาแล้วกัน โอเค ผมใช้ตัว ผมไม่ได้เอาตัวพวกเดินไปเดินมา มาเลยนะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดเอาตัวพวกที่มันสามารถควบคุมได้ เอามาปุ๊บอะเอาวางแค่ตัวเดียวผมว่าก็ชนะแล้วละ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเลย จะเป็นตัวใหม่ก็ได้ DJ Upgrade Toilet ค่อนข้างเจ๋งเลยล่ะ ผมชอบมากอ๋อมันเป็นสาย buff ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยพูดด้วยกัน เดี๋ยวรอให้ทุกคนเห็นพร้อมกันดีกว่า ไป เดี๋ยวขอวางตัวฟาร์มก่อน ก็ไม่มีอะไรก็แค่ คือจริงๆมันไม่ต้องใช้ตัวฟาร์มก็ได้มันง่ายอ่ะ ใช้แค่ Shadow TV Diamond ช่วงต้นเกมกับกลางเกม ท้ายเกมเอาเป็นตัวอะไรดี ผมว่าเป็นตัว พวก Camera Upgrade ก็ดีนะ ตัวที่มันแบบเน้นแบบวางไว้อยู่เฉยๆอะ หรือถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ทักมาหาผมได้ เดี๋ยวผมพาแบก ผมใส่เพลงดังไปปะเนี่ย คิดว่าไม่หรอกมั้งใช่ไหมโอเค คืออ๋อใช่ ผมไม่ได้ใส่เสียงเกมหรอกนะ เพราะว่าทุกครั้งเลยอยากพยายามใส่เสียงเกมแล้ว แต่ว่ามันดังเกินอะ ดังเพราะไอ้ Shadow TV เนี่ย หรือไม่ก็บางทีก็เป็นตัวอื่น โอเค ก็เนี่ย คือเลือดถามว่าเลือดมันเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ ผมว่ายาก ผมว่ายากก็จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ไหนดูซิ ใกล้จบแล้วล่ะ ผมเล่นแป๊บเดียวก็จบ อ่ะ ใกล้ตายละ จริงๆมันง่ายเพราะผมมีโกโจไดมอนด์ด้วยแหละ คือจริงๆ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ชนะได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่วางมันน้อยดิ ผมไม่รู้ว่าวาง มีแค่จุดเดียวเท่านั้นแหละที่วางพวกไททันได้ก็ตรงหอคอยตรงเนี้ย หอคอยตรงนี้เหมือน พอวางไททันได้ตัวหนึ่ง ไททันที่แบบ เดินไปเดินมาไม่ได้นะ โอเค อ๋อ นี่ไง จักรนอตมาละ นี่เลือด infinity ถ้าเกิดใครมาถึงเว็บนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือเกมมันไม่ได้อยากให้เราชนะอยู่แล้ว ไม่ได้ให้เราฆ่า ก็คือถ้าเกิดถึงเว็บเนี้ย เราชนะละ กดออก มันจริงๆไม่ต้องกดออกหรอก แค่ยื้อให้มันเข้าฐานก็จบละ แล้วก็ สำหรับคนที่ชนะครั้งแรกนี่จะได้ lucky คูณพันนะ สำหรับเอาไปสุ่มพวกนิสัยอะ ถ้าเกิดใครไม่อยากใช้ก็มาแลกกับผมก็ได้นะ ผมรับแลกเสมอ โอเคนี่ คือขึ้นแบบนี้คือคุณชนะละ ออกได้เลย แล้วไปดู อ๋อ ผมเล่นจบมาหลายครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ว่าจะได้ EXP คูณพันหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิ โชคคูณพัน ได้หรือเปล่า ดูก่อน ดูก่อน วันนี้วันเสาร์แล้วไงวะ วันนี้วันอาทิตย์ เซิร์ฟไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่ โอเค ไป โอเค ไม่ได้ คือถ้าเกิดได้อะมันจะขึ้นอยู่ทางขวา บอกว่า XP ไม่ใช่ดิ เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะมารีวิวตัวละครใหม่กันเลย ทั้ง G-Man แล้วก็ DJ อ๋อ ใช่ ผมมี G-Man skin Diamond แล้วเดี๋ยวขอเอาออกก่อนแป๊บ ค่อนข้างดีเลยนะ ตอนผมใส่ skin Diamond แต่ว่าไม่ดีตรงค่าอัพนี่แหละ ค่าอัพมันแพงมากเลย แต่เท่ เท่มาก ผมชอบ G-Man มาก ชอบ G-Man ร่างนี้ เดี๋ยวใส่กัน โอเค <laughs> ไปด่านเดิมเลย ด่าน4 ด่านประจำรีวิวผม โอเค รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ตัดเลยดีกว่า จะได้ทุกคนจะได้เร็วดูเร็วๆหน่อย เรียบร้อย เข้าไวเหมือนตัดต่อ <laughs> ก็ตัดต่อนั่นแหละมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเช็คอะไรก่อน อ่ะ เข้าเลย โอเค เฮ้ย เขาปรับเป็น Infinity ตอนแรกเลขเดียวช่างเถอะโอเค นี่หน้าตาของ G-Man 4.0 คน ผมชอบร่างนี้มากเลย ชอบกว่า G-Man 5.0 อีก โอเค เดี๋ยวมาดูเลย damage ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผม แต่ค่าวางแพงไปหน่อย ผมว่ายังแพ้อัปเกรด Titan TV Man อัปเกรดนะ ผมว่ายังแพ้อยู่ แต่ก็ดี ผมชอบ เอาเป็น damage สำรองก็ได้ หรือใครอยากจะปั้น ใส่นิสัยโหดๆให้มันก็ได้ คือค่าอัพขั้นสุดท้ายนี่คือแบบโอเวอร์มากเลย 700 กว่าล้านอ่ะ คือแพงมาก คืออันนี้ผมว่ามันอัพ จริงๆมันก็พอๆกันนี่หว่าแต่ ก็ดีกว่าอยู่ เพราะว่ามันเดินไปเดินมาได้นะ โอเค สำหรับผมก็ ดีแตกต่างกันอยู่ อือฮึ นี่ DPS นะครับ ก็ประมาณ 40 กว่าล้านมั้ง DPS อันนี้ก็ประมาณ 30 หรือเปล่า ถ้าบวกเลขถูกนะ ไม่รู้ว่าแค่มองเผินๆนะไม่ได้บวกกันจริงจัง แต่ถือว่าดีทั้งคู่ครับ ดีทั้งคู่ นี่ อันนี้ ผมชอบตัวนี้มาก แต่เหมือนว่าเขายังทำไม่เสร็จแล้วรีบปล่อยอัปเดตหรือไง ทำไม มันเป็นแบบเนี้ย ทำไมมันไม่มีหน้า ทำไมมันไม่มีแอนิเมชันนะ ผมไม่รู้หรอกครับเป็นเพราะอะไร หรือผมลืมเปิดอะไรสักอย่างก็ พอลองเปิดแล้วมันก็ ยังเหมือนเดิมนะ ยังหน้าตาแบบเนี้ย หน้าตาแบบนี้แถม แข็งแบบนี้ด้วยมีแค่ท่าเดิน เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึง ขอดูทีละตัว โอเค แป๊บนึงเปิดเอฟเฟกต์ก่อน G-Man อัปเดตนี้ผมน่าจะชอบ G-Man 4.0 สุดละ เท่ เท่มาก มี ทั้งคำราม ทั้งเลเซอร์ แกนกลางก็มี มีแต่ท่าที่ผมชอบชอบทั้งนั้นเลย ในซีรีส์ผมชอบ G-Man G-Man มากที่สุดละ โอเค นี่ โอ้ยแหลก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  โอ้ เฮ้ยเอ้ย มีอะไรโชว์ โอ้ยแหลกว่ะ ตัวมันค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าตัว G-Man 5.0 ได้ไงก็ไม่รู้ทั้งที่ พวกมึงก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ ตัวเดียวกันแต่ใหญ่ไม่เท่ากัน ก็แปลกดี อ่าฮะ เลเซอร์เวอร์ชันนี้คือแบบ ปืนเลเซอร์คือเยอะมาก โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไร DPS ก็ตามนี้ประมาณ40 ล้าน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ โอ้ย ขายผิดตัว โอเค มาดู DJ Toilet DPS ค่อนข้างน้อยนะ มันไม่ได้เป็นแบบตัว damage ขนาดนั้น แต่เป็นเหมือนสาย buff มากกว่า ค่อนข้างดีเลยล่ะ ผมชอบมากเลย ตัวอะไรในเกมนี้ที่มัน buff ได้ผมชอบหมดแหละ ยกเว้นพวกตัวที่มาจาก Gamer Night นะ ไอ้เหี้ยตัวปั่นทั้งนั้นเลย แต่ละตัว อะไร Optimus Prime อะไร <laughs> ตัวอย่างก็ไม่รู้ ผมหา น่าจะหารูปให้ดูไม่ได้ แต่มันเขียนว่า Optimus อะ โอ้โห แต่หน้าคือปั่นมาก แล้วก็มีอะไรนะ Invisible ยอดหนุ่มคงกระพันอะ เฮียนั้นก็ปั่นจัดเลย สู้กับคองเควส เป็น หาผมหาให้มารีวิวไม่ได้นะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันน้อย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกก็น้อยมาก น้อยมากๆ น้อยจนแบบ กูขี้เกียจหาพวกมึงละ โอเค เดี๋ยวดู G-Man ก็สำหรับผม ก็แนะนำนะ แนะนำเลยหา DJ อัปเกรด เพราะว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างดีอ่ะน่าจะใช้ได้เกือบทุกโหมดเลย ดีมาก ดีมาก โอเค ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ โอเค เดี๋ยวจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรท้ายคลิป โอเค ทุกคนมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวผมจะมา showcase ID นะครับ อันนี้เป็น ID ที่ผม ทำฟาร์มเอาWarlord เซนนะครับ เป็นอันนี้ลายเซ็น ผมเอาแค่ลายเซ็นแค่นั้น ส่วน ID นี่ผมจะแจกให้เลย คือดูทุกคนดูเลยครับ คือ ID ไม่มีตัวอะไรละครอะไรเลย คือมีอย่างเดียวคือ game pass ครับ นี่ดู คือผมซื้อ game pass ทั้งหมดเรียบร้อยละ ก็คือคุณได้ไปปุ๊บอะ คุณจะมีคูณ3คูณ4หมดเลย มีทั้ง Modify Lucky แล้วก็ใส่ Modify ได้ 5 อัน มีท่าเต้นให้ ก็คือกด G แล้วมันจะเป็นท่าเต้นให้คุณนั่นแหละ เดี๋ยวผม showcase เลย อันนี้คือช่วงที่มันหมดคูณ5แล้วนะ เดี๋ยว โอ้ยโหลดนานอีกแล้ว แป๊บนึง เดี๋ยวตัดให้ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงด่านแล้ว เดี๋ยวผมมาเอาให้ดูว่า มันเป็นยังไง ก็คือนี่ ขออภัย คือ ก็ไม่มีตัวละครอะไรเลย คือมีแค่คูณ4เห็นไหม คุณสามารถใช้คูณ4ได้เลย ถ้าเกิดใครแบบอยากปั้น ID ใหม่ก็ เล่นกิจกรรมได้ครับ เดี๋ยว กิจกรรมผมจะ เอาเป็นอะไรดี โอเค งั้นเอาเป็นกิจกรรมเหมือนครั้งที่แล้วแล้วกันครับ ตามนี้เลย